โอเคขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยครับผมวันนี้เรามา อัปเดต IdentityV เนาะวันนี้ก็มีกาชาใหม่เข้ามาผมก็คือกาชาซีซั่น15 Essence 2นะครับผมเข้ามาแล้วนะ แล้วก็มีกิจกรรมเรื่องเล่าในเดือนเมษายนหรือว่ากิจกรรมวันโกหกนะครับผมกิจกรรมนี้เลยเข้ามาแล้ว ก็คือกดข้ามๆก็ได้เพราะมันจะพูดเป็นในเรื่องแล้วก็กดข้ามๆๆอย่างนี้เลยนะทุกคนแล้วก็จิ้มแล้วก็อันนี้เป็นการล็อกอินรายวันเนาะ วันที่7เราก็จะได้บัตรเช่า skin ม่วง7วันนะครับผม โอเครับของตามธรรมดาปกติเนาะ แล้วก็ตอนนี้มีกิจกรรมโหวตเครื่องแต่งกายกลับมาแล้วนะครับผมก็ไปโหวตกันได้ครับเดี๋ยวผมโหวตให้ดูเลย นะ ผมเราจะโหวตตัว นี้ เราก็ล็อกอินเราจะล็อกอินช่องทางไหนก็ได้ทุกคนที่เป็นคือไม่จำเป็นต้องเป็นช่องทางที่เราผูกไว้กับเกมอะ เนี่ยผมก็เคยรับไปแล้วอย่างนี้เนาะ สมมุติเราจะโหวตเกชาชิโรโมคุแล้วก็โหวตไป ผมจะโหวตเยอะๆแล้วกันผมอยากให้มันกลับมา จิ้มโหวตนี้นะครับผมจิ้มโหวตไป คือตอนนี้ก็ แล้วเราก็ไปรับของได้ถ้าสมมติเราโหวตครบ12ครั้งอะไรอย่างงี้5ครั้ง12ครั้ง18ครั้งนะครับผม ตอนนี้เช็คคะแนนซิตอนนี้คือ อันดับหนึ่งคือ skin ตัวแมรี่เนาะ skin เขาเรียก skin อะไรไก่ชนไก่แท้ประมาณนั้นแหละ ผมจำชื่อ skin ไม่ได้เนาะบท last dance อะไรการเต้นรำครั้งสุดท้ายประมาณนั้นนะทุกคน แล้วก็ skin อันดับ2ตอน นี้อัดคลิปนะครับผมดูเวลาอัดคลิปได้เนาะก็คือ skin หมอนะครับผม skin วันวานอันดับ3เป็นเกชาชิโรโมคุอันดับ4เป็นอูฉาง skin เขาเรียก skin frost skin แช่แข็งประมาณนั้นอะ แล้วก็อันดับ5เป็น skin หมอ skin ทองหัว skin ตัว บุผาสีเพลิงนั่นเนี่ยโอเค เรามาเข้า เรื่องหลักนะอันนี้เดี๋ยวเรารับของก่อนก็200จิ๊กซอว์เหมือนเดิมนะ วันนี้ก็มีลูกแก้วใหม่เข้ามาเดี๋ยวเราก็จะสุ่มให้ดูกันนะผมตอนนี้ผมมีประมาณ20ลูกนะ รู้สึกว่าผมเดินต่อไปมันจะได้อีกลูกหนึ่งหรือเปล่า คอยต่อไป15ดูสิ โอเคได้มาอีกลูกหนึ่งสวยงาม ตอนนี้เรามีทั้งหมด21ลูกเราจะมาสุ่ม10ลูกดีกว่าทุกคนมา10ลูกแรกทุกคนเกลือ ได้ skin ฟ้าไหมโอเคน้อยได้ skin ฟ้าติดตะกอนมานะครับผม อีก10ลูกไป โอเคนี่คือการได้ของซ้ำนะทุกคน นี่คือเกลือนะครับผมเกลือแรกนั่นเองเราได้จิตรกรซ้ำด้วยทุกคน อันนี้คือถ้าทางถ้าสมมติเราได้เกลือซ้ำก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับผมแบบนี้เลยนะ แบบนี้นะ อันนี้เรายังไม่ได้ซ้ำนะเอ้ยอันนี้ซ้ำแล้วเห็นไหมถ้ากดออกมันจะขึ้นซ้ำอย่างนี้นะ ประมาณนี้ skin ทองมีตัวกริยาสามศักดิ์สิทธิ์นะผมตัวนี้เป็นโบ Broken Wheel นะผมชื่อตัวละครตัวนี้ชื่อว่าโปลันหรือว่า Broken Wheel นะชื่อตรงตัวเป๊ะๆเลยทุกคน Broken Wheel คือถอดคือทับศัพท์ภาษาอังกฤษทุกคน Broken Wheel นะผมแปลว่าล้อแตกนะผมล้อหัก skin ทองนะผมคือกริยาสามศักดิ์สิทธิ์นะผม แล้วก็มี skin เสื้อผ้าเก่าด้วยนะผมเสื้อผ้าเก่า แล้วก็มี skin นักแกะสลักของ skin มาเรียนะ โอเคแล้วก็มี skin คาร์บอนมนุษย์เทียนนะครับผม ประมาณนั้นเลยนะ โอเค ก็วันนี้ไม่วันนี้เดี๋ยวเราสุ่มสัก นิดนึง อันนี้คือได้ซ้ำก็จะขึ้นอย่างนี้โอเคทุกคนน่าจะเห็นแล้วแหละเพราะผมสุ่มได้ซ้ำเยอะมากทุกคน ก็ ข้อมูล ก็มีคนได้ skin มาเรีย skin อะไรอย่างงี้นะทุกคนก็ เดี๋ยวเราไปดูทางของเซิร์ฟจีก่อนเซิร์ฟจีเขาอัปเดตกันบ้างนะทุกคนไปดูกันเลย สำหรับเซิร์ฟจีนนะผมมีอัปเดตตามนี้นะอันนี้คือเขาให้อัปเดตนะผมเมื่ออัปเดตเกมเสร็จนะผมเขาก็จะ ให้รับของนะครับผม ก็จะได้ของตามนี้ได้กรอบรูปนะผมได้กรอบโปรไฟล์ ได้บัตรม่วง3วันได้บัตรเช่าตัวละคร3วันแล้วก็ได้ตัวจิ๊กซอว์188นะครับผมก็ต้องไปอัปเดตเกมใน store จีนหรือว่าใน ตัวเว็บไซต์ที่เราโหลดมาเนาะต้องไปอัปเดตนะครับผม แถวเซิร์ฟจีนนะเซิร์ฟก็ว่าไม่ต้องนะครับผม แถวเซิร์ฟจีนนะเพราะว่าจะมีการอัปเดตที่มีผล กันในอนาคตนะครับผม อันนี้โหมดเงาพูดผีนะผม แล้วก็ตัว อันนี้เราสุ่มลูกแก้วใหม่ให้ดูด้วย เซิร์ฟจีนนะเซิร์ฟจีนจริงๆลูกแก้วใหม่ของแต่สัปดาห์ที่แล้วที่ผมเคยอัปเดตไปแล้วเนาะ เกลือไป อันนี้ตัว ก็ตะเกียง ตะเกียง เกียงพวกจิ๊กซอว์พวกอะไรอย่างงี้เนาะก็คุ้มนะสำหรับอันนี้แต่ว่าก็ ผมก็ไม่ได้เติมเซิร์ฟจีนเนาะ งั้นก็ไม่ได้สนใจอะไร ทางของเซิร์ฟจีนมีการเปิดขายตัวละครใหม่ผมก็คือโปลันนะผมหรือว่าสามพี่น้องวิว นะผมโบรเกนวิวนะผมตัวนี้เลย แล้วก็เปิดขายพร้อม skin ฟ้านี่คือ skin ฟ้าผมหลายคนจะไม่เห็นสโกโบเนาะ นี่ก็ skin ฟ้าน่ากลัวมากหน้านี่คือแบบมันเป็นแบบเป็นเหล็กอะ หน้ามันเป็นเหล็กเลยดูดิ หน้าเป็นเหล็กแล้วก็ชุด นี่ประมาณนี้สำหรับ skin ฟ้าโปลันนะครับผม แล้วก็ จะมีตัวแพ็กเกจสเปกตรัมมาขายด้วยแล้วก็มีเป็นแพ็กเกจ2ตัวเลยมีตัวละครกับตัว skin นะผมมาขายเป็นแพ็กเกจร่วมกันเลยมันก็จะถูกกว่าซื้อแยกเนาะถ้าซื้อแยกมันก็จะแพง แค่ตัวละครซื้อแยกก็800แล้วอะอันนี้ให้900เองได้ skin มาด้วย คุ้มกว่านะผมแต่ว่าก็จะขายแค่เป็นเหรียญแดงเท่านั้นเนาะ คือราคาเดิมมันตั้ง 1,176 เนี่ยเหลือ938เนาะ ประมาณนี้สำหรับเซิร์ฟจีนนะเซิร์ฟจีนมีโหมดเงาภูตผีกลับมาแล้วผม โหมดนี่เลยผมกลับมาแล้วสำหรับโหมดเงาภูตผีนะผม ก็สำหรับคลิปนี้มีกับเพียงนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสำหรับผมบ๊ายบาย